มาค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่นะคะ เรียกได้ว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านอีแหววนะคะ หรือว่าทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นกะนี่ละได้รับบทนะคะในภาพยนตร์คายอ้อ เพิ่นกะชื่อว่าอีแหววเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักแสดงหลักนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนหลังจากที่พากันไปเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อค่ะพี่น้อง กะพากันเว้าฮอดเว้าถึงอีแหววกับบักเดี่ยวหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นหยัง FC จั่งเว้าถึงอีแหววกับบักเดี่ยวหลายขนาดนี้ ถ้าคุณยังไม่ไปดู แนะนำคุณต้องไปดูด้วยตาของคุณเองค่ะพี่น้อง อย่าให้คนอื่นตั๋วได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นนักแสดงหลักนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสุดปังอีหลี คายอ้อเปลี่ยนชีวิตค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านอีแหววสุดปังมากๆนะคะ ในตอนนี้เรียกได้ว่าสื่อข่าวหลายสื่อด้วยกัน ได้มีการรับเชิญทางด้านอีแหววไปออกในรายการอย่างในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ กับรายการโต๊ะหนูแหม่มเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านนี่ล่ะ ในฝั่งของทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มก็ได้ถืกรับเชิญนะคะในมื้อนี้กับรายการโต๊ะหนูแหม่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่ธรรมดา ไปคนเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้สำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่ม เฮาก็สิเห็นแบบว่ามีบอสโจ มีน้องอุ๋งอิ๋ง มีดาราคายอ้อบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พากันไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วสำหรับในวันนี้ค่ะพี่น้อง อีแหววฉายเดี่ยวนะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า เรียกได้ว่าคายอ้อเปลี่ยนชีวิตค่ะพี่น้องนะคะ สุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ในฝั่งของทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋ม เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า วันนี้ตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากๆ ค่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมรายการโต๊ะหนูแหม่ม ขอบพระคุณพี่หนูแหม่มที่ให้เกียรติเรียนเชิญอ๋อมแอ๋มมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ ขอบพระคุณบอสโจนะคะ ขอบพระคุณองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงและพี่ๆ ทีมงานทุกท่านนะคะ พันว่าพี่น้องเป็นจั่งใด นี่คือโพสต์ของทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ไปแบบฉายเดี่ยวเลยเด้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง บ่เท่านั้น บ่เท่านั้น แอดมินยังได้เห็นในฝั่งของทางด้านลำเพลินสตอรี่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพจดังค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการลงข่าวทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มว่าจั่งซี้นะคะ นี่เพิ่นก็บอกว่า คายอ้อนะคะ ดี เปิดทางอ๋อมแอ๋มปังไม่หยุด ล่าสุดฉายเดี่ยวนะคะ ร่วมรายการโต๊ะหนูแหม่ม เพิ่มเติมความดัง ถึงเป็นศิลปินที่มีออร่ามากในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ บทอีแหววพาปังนะคะ สำหรับนางเอกอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ที่ล่าสุดนะคะ พี่หนูแหม่มเชิญชวนนะคะ ร่วมรายการสดโต๊ะหนูแหม่ม ตอกย้ำความปังว่าที่นางเอกหนัง 100 ล้าน อย่างคายอ้อ ที่ตอนนี้ทำรายได้มุ่งสู่ 80 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความดังก็มาพร้อมกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและงานที่หนักขึ้น แอดขอเป็นกำลังใจให้น้องอ๋อมแอ๋ม อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ กำลังใจครับ พะนะพี่น้อง โอ้ แอดมินของลำเพลินสตอรี่เป็นผู้ชายตัวนี้ โอ้ มิน่าล่ะนะคะ ได้มีการพูดถึงอีแหววเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าสำหรับอีแหววค่ะพี่น้องนะคะ ในบริบทของการเป็นนางเอกหมอลำ เฮาก็ชื่นชมในผลงานของเพิ่นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของน้ำเสียง ในเรื่องของการฟ้อนการรำนี่ เฮาต้องบอกเลยนะคะว่าต้องชื่นชมอยู่แล้วสำหรับนางเอกอ๋อมแอ๋มในบริบทนะคะ นางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาก็ชื่นชมเพิ่นอยู่แล้วในความสามารถเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็สิรู้จักเพิ่นในรูปแบบหวานๆ น่ารักสดใสเนาะพี่น้องเนาะ แบบเรียบร้อย สาวลูกหวาน วันทอ หลายๆ คนก็สิเห็นเพิ่นในลุคนี้นะคะ แล้วหลังจากที่หลายคนได้เบิ่งภาพยนตร์คายอ้อค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าฉีกบทบาทนะคะของนางเอกลูกหวานไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่แอดมินได้เบิ่งในภาพยนตร์คายอ้อค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าตรงข้ามกันเลยเนาะพี่น้อง ตรงข้ามกันเลย จากที่เฮาแบบว่าคิดว่าเพิ่นสิแบบเรียบร้อย เป็นลุคหวานๆนะคะ แต่พอได้เห็นในภาพยนตร์ค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าฉีกบทบาท เฮ็ดได้เต็มที่อีหลีนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับบทบาทที่ทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มเพิ่นได้รับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าถือว่าท้าทายมากๆ ถือว่าท้าทาย แต่เพิ่นก็ตอบรับว่าเพิ่นสิเล่นบทนี้ และเพิ่นก็ต้องขอบคุณบอสโจนำค่ะพี่น้อง ที่บอสโจเพิ่นได้แบบเล็งเห็นถึงศักยภาพ และก็เชื่อว่านางเอกอ๋อมแอ๋มเพิ่นสิเล่นบทนี้ได้จั่งซี้แหมนะคะ แล้วจากที่เฮาได้เบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องแยกแยะนำเด้ค่ะพี่น้อง แยกแยะนำเด้ หลายคนอาจจะว่าไปเบิ่งในหนังแล้วนางเอกอ๋อมแอ๋มคือเป็นคนจั่งซี้ หลายคนพากันว่าไปสารพัดอย่างค่ะพี่น้อง พากันแบบ สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ บ่ได้แยกแยะจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเข้าใจนำ ในการแสดงกับตัวจริงนี่ คือว่าอย่าเอามาปนกันค่ะพี่น้องนะคะ ในการแสดงนี่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนชีวิตจริงก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจั่งซี้แหม เฮาก็ต้องแยกแยะนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนี่ยละเรียกได้ว่าคายอ้อพาปังนะคะ สำหรับคายอ้อถือว่าเปลี่ยนชีวิตของนางเอกอ๋อมแอ๋มอีหลี ตอนนี้นี่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ตามเนี่ย ก็ถืกแบบสื่อดังหลายสื่อพากันแห่เอาไปทำข่าวรัวมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าบ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง บ่เท่านั้นบ่เท่านั้นนะคะ สำหรับทางด้านนางเอกอ๋อมแอ๋มเมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ เพิ่นก็บอกว่าคุณแหววคายอ้อนะคะ อีก 35 ล้านนะคะ แตะ 100 ล้าน ขอกำลังใจแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง ส่งพวกเราไปถึงฝั่งฝันด้วยนะคะ จากอีแหววนะคะ จะได้เป็นคุณแหววไหมน้อนะคะ แหววรักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงนะคะ จากทุกท่านนะคะ ไปกันต่อเลย คายอ้อ 100 ล้านนะคะ สำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้องถือได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะคะ หลังจากที่ฉายไปแล้วอาทิตย์กว่าๆนะคะ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อ ปรากฏว่าสำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้อง ทะยานสู่ 80 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ ถือได้ว่าบ่ธรรมดา ตอนนี้ก็คือสิน่าจะได้แล้วล่ะ 80 ล้าน อาจจะ 80 ล้านกว่าๆแล้วล่ะในตอนนี้นะคะ ที่หลายคนตั้งเป้าไว้ในตอนนี้ก็คือ 100 ล้าน จะเป็นไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ FC แฟนคลับแล้วค่ะพี่น้องว่าสิดันนะคะ สิดันให้ได้คักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ คันวันหยุดนี่หลายคนก็ไปเบิ่งกันหลายๆค่ะพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งกันหลายๆ ไปสนับสนุนนะคะ สำหรับดาราคายอ้อ อย่าลืมว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้อุ๋งอิ๋งน้องกะได้ร่วมลงทุนสร้างกับบอสโจด้วยเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาไปเบิ่งก็เหมือนเป็นการสนับสนุนอุ๋งอิ๋งไปในโตวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาการนี้นะคะพี่น้อง ยิ่งเฉพาะช่วงเริ่มต้นก็คือในวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เชื่อว่าเงินเดือนหลายคนออกอย่างแน่นอนนะคะ นี่ล่ะสำหรับคนที่เบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง บางคนบอกว่าเบิ่งสามเทื่อ เอากะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอากะปังๆ วันเถาะคายอ้อ 100 ล้านนะคะ อีกบ่ไกลเกินเอื้อมเนาะพี่น้องเนาะ กะส่งกำลังใจให้วันเถาะนะคะ เอาล่ะนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ